สวัสดีครับ ผมหมอกิตติพันธุ์นะครับ ถ้ามาดูผู้ป่วยรายนี้เนี่ยจะเห็นว่าลองดูที่ขาดู เราแทบจะไม่ได้เห็นว่ามีเส้นเลือดอะไรมากมายเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไข้เนี่ยเขามี เส้นเลือด ขอดซึ่งเราไม่เห็นด้วยตาเปล่านะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะ เดี๋ยวผมใช้แสงอินฟราเรดดูจะเห็นเลยนะครับว่า ลักษณะของ มีเส้นเลือดอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นอยู่นะครับ อย่างเงี้ย บางทีเราต้องการอุปกรณ์พิเศษในการเพื่อจะดูว่ามีเส้นเลือดขอดเป็นมากน้อยขนาดไหน เส้นเลือดวิ่งไหนเส้นไหนมาเลี้ยงกันอย่างเงี้ยฮะเห็นฮะเนี่ยเป็นเส้นเลือดขอดทั้งนั้นเลยครับ แต่ถ้าผมลองปิดแสงอินฟราเรดจะเห็นว่า ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยนะครับครับ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะให้เป็น ข้อมูลว่าบางครั้งเนี่ยเส้นเลือดขอดมันอยู่ในบริเวณที่เราไม่เห็นปูดขึ้นมาอย่างชัดเจนนะมันจำเป็นจะต้องมีเครื่องมือพิเศษนะฮะในการดูเพื่อให้การดูแลรักษาได้อย่างสมบูรณ์ครับขอบคุณครับ